สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะทำอาหารว่างนะคะ ซึ่ง นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะไม่ยากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เกี๊ยวเกี๊ยวทอดยัง แล้วค่ะเคยทานไหมคะ เคยแล้วเคยทำหรือยังคะ ไหนใครเคยทำแล้วยกมือ คนที่เคยทำแล้วอ่ามีคนเคยทำแล้วเดี๋ยวจะให้สอนเพื่อนๆด้วยนะคะใคร ยังไม่เคยทำเลย อ่ะคนที่ยังไม่เคยทำก็มีหลายคนนะคะอ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะถ้านักเรียนอยากทำเองนะคะนักเรียนก็ต้อง นี่นะคะนี่คือแผ่นเกี๊ยวนะคะหาซื้อได้ตามร้าน ขายของที่เกี่ยวกับพวกเครื่องก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะไม่แพงด้วยนะคะถุงหนึ่งนี่ก็ยี่สิบบาทเองได้เยอะแยะเลยนะคะ อ่าอันนี้คือตัวที่เราจะเอามาห่อข้างนอกมันนะคะทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นตัวไส้นะคะส่วนที่เป็นตัวไส้ก็ อันนี้อะไรคะนี่ หมูนะคะหมูสับนะคะหรือจะเอาหมูบดก็ได้ใครใคร จะเอาแบบที่เขาบดมาแล้วหรือจะเอาที่เรามาสับเองก็ได้นะคะอันนี้ยังไม่ได้ปรุงรสนะคะทีนี้ถ้าเราอยากให้มันได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะใส่พวกผักพวก ผลไม้หรืออะไรเข้าไปด้วยก็ได้นะคะเพื่อให้มันมีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นนะคะเช่นวันนี้คุณครูก็เตรียมนี่นะคะอะไรมาด้วยคะเนี่ยข้าวโพดอ่ะเราจะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะวันนี้คุณครูไม่ได้ผสมเองเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะอ่าสาธิตให้ดูนะคะอันนี้อะไรคะ แครอทนะคะเอาใส่ไปชอบอะไรใส่ไปนะคะ อ่าอันนี้ใส่เขียวหน่อยนะคะนี่อะไรคะ ต้นหอมซอยนะคะใส่ไปนะคะ อ่าทีนี้จะปรุงรสแหละนะคะถ้าเราไม่ปรุงรสไส้ของเราก็จะจืดนะคะไม่มีรสชาตินะคะเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปอันนี้เป็นผงละเอียดนะคะเขาเรียกว่าพริก พริกไทยนะคะเอาโรยนะคะใส่ไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยนี้น้ำนี้นะคะอะไรคะ ไม่ใช่ซอสค่ะซีอิ๊วขาวเขาเรียกว่าซีอิ๊วขาวนะคะเออตราอะไรก็ช่างใช้ได้หมดแหละนะคะเอาก็ใส่ลงไปนะคะประมาณสักสองช้อนนะคะ อ่ะเนี่ยทีนี้ทำไงคะ คลุกคลุกเขาเรียกว่าคลุกไม่ใช่คนค่ะเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันไม่ใช่ถ้าเราไม่คลุกมันก็จะไม่ส่วนผสมมันก็จะไม่เข้ากันนะคะแล้วเราก็คลุกให้มันเข้ากัน เอามือก็ได้นะคะถ้าอยู่บ้านเราถนัดมือก็ใช้มือเลยนะคะถ้าถ้าจะเราไม่อยากให้มันเปื้อนเราก็สวมกับถุงกอบแก็บหรืออะไรก็ได้นะคะเราก็ขยำเลยนะคะถ้าเอาช้อนอย่างนี้มันก็อาจจะเป็นไงคะ มันจะไม่ค่อยเข้ากันส่วนผสมจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ อ่ะนี้สมมุติว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไปที่กลุ่มของนักเรียนนะคะทีนี้ มาถึง ขั้นตอนการห่อนะคะขั้นตอนการห่อ ยากเลยนะคะนักเรียน แผ่นเกี๊ยวนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะเนี่ยซื้อมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราก็ วางนะคะบนมือนะคะมือล้างสะอาดยังคะ เออต้องล้างสะอาดก่อนทำนี่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ทีนี้ไส้นะคะส่วนของไส้เนี่ยนอกจากไอตัวหมูหมูปรุงรสเนี่ยนะคะยังใช้ไส้อื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะคะที่มันหาได้ไปค้นๆในตู้เย็นนะคะอะไรเหลือๆเนื้อไก่สับนะคะหรือ เป็นพวกนี่นะคะอันนี้หมูยอนะคะหมูยอ หมูยอเอามาหั่นให้มันเป็นไงคะเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนี้อะไรนี่ชอบกินกันนี่ ปูอัดนะคะอ่าอันนี้อะไรคะนี่
ลูก
ฮอทดอกนะหั่นเป็นแว่นนะคะเพราะว่าถ้าเราหั่นใหญ่หั่นใหญ่ก็ได้เหมือนกันใครชอบหั่นใหญ่ก็เอาหั่นแบบใหญ่ๆเลยนะคะ อ่ะนอกจากพวกที่เราเอาคุณนำมาเนี่ย นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกบ้างที่เอามาทำไส้มันได้
เอ่อ
ที่นักเรียนชอบทานและอยากเอามาใส่อย่างเงี้ย เอาลูกชิ้นได้ไหม
ได้
ได้ใส่ไปเลยลูกหนึ่งหุ้มให้กลมๆเลยนะคะเอาลูกชิ้นก็ได้เอาอะไรได้อีก ฮะเออพวกพวกอะไรนะ
เบคอน
แฮมพวก
เบคอน
หมูแฮมนะคะพวก อะไรอะที่มันเป็นเนื้อสัตว์หรือเป็น เอาเป็น เนื้อสัตว์น่ะนะคะหรือถ้าใครไม่ชอบกินเนื้อสัตว์จะเป็น อะไร เป็นพวกผลไม้ก็น่าจะได้ใช่ไหมคะแอปเปิ้ลอ่าใส่เข้าไปนะคะ แต่รสชาติก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะบางคนก็ใส่เป็นผักก็ได้ค่ะแล้วแต่อันนี้ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะอ่าทีนี้เรามาดูวิธีห่อกันนะคะเรียนอ่ะเริ่มจากไส้หมูนะคะ เราก็ใช้ช้อนนะคะตักเนื้อหมูเอาไม่ต้องเยอะนะคะใส่ลงไป กลางนะคะเอาช้อนทำให้มันแบนๆนะคะ นะคะ ที่เราใส่ น้อยก็เพราะอะไรคะเพราะว่า
ห่อง่าย
เวลาเราทอดมันจะสุก ง่ายถ้าเราเอาเยอะๆมันจะเป็นไงคะ มันสุกช้าแล้วแผ่นเกี๊ยวเนี่ยมันจะเป็นไงซะก่อน
ไม่
เออมันจะไหม้ซะก่อนอ่ะทีนี้ดูวิธีนี่พอเราใส่ไส้ไปตรงกลางเสร็จเราก็พับครึ่งเป็นรูปอะไรคะเนี่ย สามเหลี่ยมนะคะทีนี้มันดูอ่ะยังไม่ ยังไม่ติดกันใช่ไหมคะถ้าเราไปทอดเลยอย่างนี้เวลาเรียนไปทอดปุ๊บเกี๊ยวมันก็จะ เปิดออกปาดนะคะแล้วไส้มันก็จะเป็นไงคะ ไส้มันก็จะหลุดออกมานะคะอ้าวจากกันแล้วนะคะไส้กับตัว ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทานก็ตามหาไส้ไม่เจอนะคะไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดให้มัน ไม่ให้มันมีเอ่อไม่ให้น้ำมันมันเข้าไปเวลาเราทอดมันก็จะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะวิธีการง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะน้ำน้ำสะอาดนะคะ นิ้วจุ่มลงไปนะคะแตะที่ขอบๆนะคะ ค่ะรอบๆเลยนะคะทุก เนี่ยสองสองด้านนี้นะคะด้านบนสองด้านก็ไม่ต้องก็ได้แล้วก็ปิดลงไปนะคะเอามือรีบนะคะให้สนิทนี่เองวิธีการนะคะเราก็จะได้แล้วเนี่ย หนึ่งแผ่นนะคะทอดได้แล้วขนาดนี้นะคะทีนี้ถ้านักเรียนบอกว่าโอ้ทำแบบนี้ง่ายเกินไปไม่สวยงามอยากทำเป็นรูปอื่นๆก็ แล้วแต่เราเลยนะคะบางคนอาจจะพับเป็นรูปอะไรอ่ะอ่ะพับอย่างนี้ได้ไหมนี่อย่างนี้ได้ไหมนี่ พับอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
อ่าได้นะคะพับแบบนี้ก็ได้นะคะหรือใครอยากจะพับเป็นอ่าอะไรอ่ะ เป็นอ่ะเอาเอาเอาปีกเอามีปีกนะคะเห็นไหมอ้าวหน้าอะไรก็ไม่รู้นะคะทำอย่างนี้นะคะบางคนก็พับบอกว่า ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ตอง
เป็นรูปถ้า ถ้าคนจีนเขาก็จะเรียกว่า
กลี
เงินนะคะเงินจีนเป็นก้อนเงินนะคะ
เงิน
เขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นก้อนเงินนะคะ
เยียเหรอใช่ใช่เยีย อะไรวะเยีย
หรือนี่เป็นแบบนี้ก็คือสี่เหลี่ยมธรรมดานี่เองนะคะพับไปพับมานะคะนั้นวิธีทอดวิธีห่อเนี่ยมีมีมากมายหลายวิธีนะคะนักเรียนก็ใช้อะไรคะ
สมอง
ใช้ไอเดียนะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์สินะคะเอ่ออยากห่อเป็นอะไรเราทำด้วยตัวเองเราสามารถ เอ่อคิดเองได้เลยนะคะอยากได้แบบไหนนะคะทำให้น่ารักจุ๋มจิ๋มคนเห็นก็อยากกินใช่ไหมคะอยากชิมอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลงมือปฏิบัติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว อ่ากลุ่มไหนยังไม่มีอุปกรณ์ก็ให้มา เอาไปที่กลุ่มของตัวเองนะคะล้างมือสะอาดแล้วแล้วก็จะทำตามที่คุณครูแนะนำนะคะก็คือกะขั้นกการห่อเดี๋ยวพอห่อเสร็จแล้วกระทะเรามีสองใบนะคะกลุ่มไหนที่ห่อเสร็จก่อนก็มาทอดก่อนได้เลย นะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ อ่าพร้อมแล้วก็มารับอุปกรณ์ไปได้เลยนะคะ ตอนห่อใครจะเอาแป้งวางบนจานก็ได้มันก็จะง่ายนะคะ วางไปบนจานเนี้ยอ่าเนี่ยแล้วหนูก็ให้ไส้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็นิ้วจุ่มน้ำแล้วก็อ๋อเดี๋ยวพับก่อนนะคะพับครึ่งอย่างนี้อ่าเสร็จแล้วเรานิ้วจุ่มน้ำนะคะ นิ้วจุ่มน้ำมาทาตรงขอบตรงนี้แล้วก็ปิดลงไป ครับค่ะ ถ้าถ้าเราจะปิดตรงนั้นอีกเราก็ทา อ่ะต่อไปนะคะพอหลังจากที่พวกเรา ห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วนะคะ เราได้เกี๊ยวที่จะทอดมาแล้วนะคะรูปร่าง สวยงามนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทอดนะคะวิธีการสังเกตว่าน้ำมันนะคะเราใส่น้ำมันในกระทะ พอประมาณนะคะให้ทุ่มๆหน่อยถ้าถ้ามันน้อยไปเวลาเราใส่เกี๊ยวไปมันก็ไม่ค่อยฟูไม่ค่อยกรอบนะคะงั้นก็ให้ทุ่มๆหน่อยนะคะ วิธีสังเกตว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะเราก็ลองจุ่มดูก็ได้นะคะไม่ใช่เอามือจุ่มนะคะเอาเกี๊ยวจุ่มลงไปถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นฟองเดือดๆเงี้ยแสดงว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็หยดลงไปเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำเองนะคะ อ่ะ หยดเกี๊ยวหยดลงไปเลยนะคะ เอาเอาจานนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อ่าช่วยกันค่ะมาช่วยกัน เอาเอาเอามาให้เพื่อน อ่า ระวังมือตัวเองจะโดนกระทะด้วยเพราะว่ามันร้อนอ้าวคนหนึ่งถือตะหลิวไว้นะคะคอยกลับ อ่าโบอ่ะ อ่ะเห็นไหมเดือดแล้วน่ะ พลิกพลิกพลิกกลับอ่าเอาถอยถอยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวตะหลิว <laughs> ถูก ค่อยๆอ่ะค่อยๆจับอ่ะอีกคนหนึ่งคอยเตรียมไอ้ ตะแกรงนะคะกระชอนเอาไว้เวลามันเหลืองแล้วเราก็จะตักใส่กระชอนให้น้ำมันมันสะเด็ดก่อนไม่งั้นมันจะอมน้ำมันรับประทานไม่อร่อยและไม่กรอบด้วยนะคะ เอาพลิกเลยค่ะพลิก ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆนะคะให้มันเหลืองทั่วๆกันถ้าเราไม่คอยคนอย่างนี้มันก็จะเหลืองแต่เฉพาะด้านข้างด้านข้างล่างนะคะข้างบนมันก็จะไม่ ไม่ไม่สีไม่เสมอกันนะคะ เห็นไหมคะมันฟูแล้วมันเริ่มสุกแล้วแต่ตอนนี้เราจะให้มันกรอบนะคะตอนนี้มันยังไม่กรอบเพราะว่าในแผ่นเกี๊ยวเนี่ยมันมีความชื้นนะคะ เวลาเราทอดเนี่ยความชื้นในแผ่นเกี๊ยวมันจะระเหยออกไปแล้วมันก็จะกรอบเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะคะ อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งนะคะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะก็จะใช้ได้ พลิกฝาเนี่ยเริ่มเริ่มสีน้ำตาลละเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เกือบใช้ได้แล้ว อีกอีกนิดนึงนะคะอันนี้ถือว่ายังขาวไป ต้องให้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อ่ะงั้นเพื่อนๆก็เตรียมกระชอนไว้นะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่เอาตัวนั้นขยับไปแล้วกระชอนเข้ามาใกล้ๆยกกระชอนเข้าใกล้ๆถือคนหนึ่งจับอ่า โกเร็วๆเดี๋ยวมันจะไหม้ อ่ะตักออกได้เลยค่ะนี่ค่ะสีประมาณนี้นะคะก็จะเอาเทน้ำมันออกก่อนเอามาตรงนี้ค่ะใกล้ๆกระทะเอออ่าอย่างนั้นแหละอ่ะเทใส่ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเตรียมอันที่จะใส่ต่อไปมาเลยค่ะ เราช่วยกันนะคะไม่งั้นไม่ทันน้ำมันร้อนมันก็จะไหม้เร็ว อ่ะใส่ได้เลยค่ะ ระวังโดน ตอนนี้เราทอดเกี๊ยวเสร็จแล้วนะคะผลงานของเราก็คือที่อยู่บนโต๊ะข้างหน้าของนักเรียนนะคะ เป็นเกี๊ยวทอดสีทองนะคะสวยงามนะคะมีน้ำจิ้มพร้อมนะคะ ที่จะรับประทานได้แล้วนะคะเป็นไงคะวันนี้ทำเกี๊ยวยากไหม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะทำเองที่บ้านได้ไหมเนี่ย ได้นะคะทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์หายากหรือหาง่าย ง่ายนะคะราคาถูกหรือราคาแพง ถูกนะคะคือไม่ไม่ไม่เปลืองเงินที่เราไปไปซื้อของแพงๆนะคะอันนี้เราหาได้ในตู้เย็นบ้านเราก็มีนะคะพวกหมูพวกฮอทดอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแผ่นเกี๊ยวก็ราคาแค่ถุงหนึ่งยี่สิบบาทนะคะมีคุณค่าทางอาหาร หลายอย่างนะคะ เหมาะสำหรับ เด็กก็รับประทานได้ผู้ใหญ่ก็รับประทานได้นะคะใครคิดว่าจะนำ ความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้จริงๆไปทำให้พ่อแม่ทานให้น้องทานไหนใครคิดว่าจะทำได้ยกมือสิคะ เออเก่งมากนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากที่เรา ได้ ทำผลงานของเราเสร็จแล้วเราก็จะมาทดลองชิมนะคะว่าผลงานที่เราทำขึ้นมานั้นรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าอร่อยนะคะก็ เราก็จำสูตรนี้ไว้ถ้ายังไม่พอใจสูตรนี้เราก็อาจจะปรับปรุงปรุงแต่งอะไรเพิ่มขึ้นให้มันดูอร่อยยิ่งขึ้นสวยงามมากขึ้นนะคะก็อันนั้นก็เป็น เรื่องที่นักเรียนก็จะต้องเพิ่มเติมคิดสร้างสรรค์เอาเองนะคะอ่ะวันนี้คุณครูถ่ายทอดวิธีการทำเกี๊ยวทอดสอดไส้นะคะให้นักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง ชิมหม่ำได้แล้วนะคะอ่ะลงมือรับประทานได้เลย